สวัสดีผู้ชมทุกคนอีกครั้งนะคะ เจอกับเจอีกแล้วกับเกมเพนกวินนะคะทุกคน วันนี้เรามีทุนมาที่ 500 บาท เรามาเล่นเกมกันแบบน่ารักน่ารักเลย เพิ่งออกมาจากเกมจากค่าย slotxo นะคะ เมื่อกี้เล่นค่าย slotxo แล้วมาต่อกันที่ PG นะคะทุกคน ตอนนี้เราเล่น bet อยู่ที่ 15 บาทนะคะ เรามาดูว่า วันนี้เราจะได้เข้า respin กี่รอบนะ มันจะได้เข้าไหมนี่ทำไมมันเงียบจังเลย ทุน 500 คือแป๊บเดียว ลดลงมาเยอะละ ตอนนี้ ก็ดูเรื่อยๆนะคะทุกคน เกมนี้เจ๊เคยมารีวิวแล้ว เจ๊ชอบนะ เจ๊แบบว่ามันยังไง มันเข้า respin บ่อยอะถ้าน้ำแข็งตรงข้างๆมันแตก น้ำแข็งอยู่ตรงข้างๆมันแตกออกทั้งหมด เนี่ยอีก2อันมันแตกออกหมดก็คือ เราเข้า respin เลยนะคะอุ้ยเข้าแล้วทุกคน ตอนนี้เข้าแล้ว ตอนนี้เข้าแล้วนะคะ ดูโอ้โห โอ้โห ไปเรื่อยๆ สีฟ้าจะเพิ่มตัวคูณนะคะ ถ้าสีฟ้าแตก ในรอบนั้น เอ้ย ไม่ใช่ในรอบนั้น ถ้าสีฟ้าแตกครบ10ก็จะได้ตัวคูณเพิ่ม หรือว่าถ้าสีม่วงแตกครบ10ก็จะได้ รอบหมุนฟรีเพิ่มขึ้นอีก1รอบ ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้มันหมดไปแล้ว เมื่อกี้เราเข้ามาเราก็ได้เยอะอยู่นะทุกคน ตอนนี้เราขึ้นมา700ละ ตอนนี้อยู่ที่เบ็ด25 บาทนะคะ เบ็ด25 บาท ปรับขึ้นขึ้นลงลงนะคะ อย่าอยู่นิ่ง อันนี้มันเป็น มันก็ตามเจเล่นนะเนาะ กับคนอื่นเจไม่รู้นะคะ คนอื่นเจไม่รู้ <laughs> เงียบจัด พอมาเล่นเบ็ด25แล้วเงียบจัดเลยทุกคน ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ โอ้โห โคตรเงียบอ่ะ สวยดอกนี้300โอ้โห360ทุกคนดอกเมื่อกี้ อุ้ยเข้า respin อีกแล้ว เห็นไหมเข้า respin อีกแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ โคตรเอาอะเกมเนี้ย เข้าบ่อยมาก โอ้โห เพิ่มรอบอีก ไปสีฟ้ามาเพิ่มตัวคูณ แต่ยังไม่ได้ เพราะว่ามันแตกน้อยเกินไป มาไหมนี่ โอ้โห ไม่น่าจะมาทุกคน ไม่น่า สีม่วงอีก4ตัว หมดแล้ว หมดแล้ว ได้ไหมนี่ ได้ไหมนี่ ถึง เพิ่มอีก1รอบ โอ้โห นึกว่าจะหมด หมดแล้ว รางวัลรวมรอบนี้เราได้มา 850 บาทนะคะ เราได้มา 850 บาท มันก็ถือว่าโอเคนะทุกคน ตอนนี้คือเรา มีอยู่ที่ 1,200 แล้วนะ จากตอนแรกเราเริ่มที่ 500โอ้โห โอ้โห แต่ช่วง หลังๆนี้เงียบจัดอยู่นะ ไม่แตกเลยอะไม่แตกเลย สีฟ้าถ้าแตกหมดเมื่อกี้นี้โคตรสวยเลยนะ โอ้โห เข้าอีกแล้ว เข้าอีกแล้วทุกคน เจ๊โคตรชอบเลยว่ะ เข้ารีสปิน โอ้โห ดอกนี้ 260 บาท ขนาดคูณ2นะ ไปอีก โอ้โห ทุกคน เพิ่มมาอีก เหลืออีก1รอบ โอ้โห อีก1รอบ อีก1รอบ เพิ่มมา โอ้ย ไม่เพิ่มแล้วทุกคน ไม่เพิ่มละ ไปอีก1รอบ อีก4ตัวเนี่ย พอดีเลย พอดีเลย ได้เพิ่มอีก1รอบ เยี่ยม ได้เพิ่มอีก1รอบ ตอนนี้ ดูว่าถ้าหมดนี้มันจะได้เท่าไหร่นะ รอบนี้จะได้เท่าไหร่ อย่าง2รอบแรกเราก็ได้มาเยอะนะคะทุกคน เราก็ได้มาเยอะอยู่เหมือนกันนะ รางวัลรวมได้มา660บาท มันก็ได้เยอะอยู่นะ เกมนี้ก็นานแล้วแหละทุกคน เกมเพนกวินน่ะ แต่มันก็ยังโอเคอยู่นะ เกมนี้เข้านานละ แบบน่ารักแอบเบลเลยเกมนี้ น่ารักมาก ชอบตรงที่มันเป็นก้อนน้ำแข็งอยู่ข้างๆอ่ะ ตรงมุมอ่ะ ถ้ามันแตกออกทั้งหมดมันก็เข้ารีสปินเลย อันนี้คือมันดีอ่ะ มันดี แต่หลังๆมาเริ่ม เงียบอ่ะ โห เงียบมาก ดูดิ มาอีก มาอีก แตกอีก โอ้สวยดอกนี้ โอ้โหเข้าอีกแล้ว เข้าอีกแล้ว เข้าโคตรบ่อยอะ เกมนี้เข้าบ่อยมาก โอ้โห ไปไปไปอีก ไปอีก โอ้ยทุกคน โอ้ยแต่ว่าหัวใจหมดแล้วอะ หมดรอบแล้วอะ ได้แต่ตัวคูณเพิ่ม คือ รอบหมุนไม่ได้เพิ่มเลยอะ รางวัลรวมรอบนี้เราก็ได้มา740 บาทนะคะ ตอนนี้เราทุนเราขึ้นมาอยู่ที่ 2,000 แล้วนะคะ 2,000 ละ แต่เบ็ดก็ยังเล่นอยู่ที่ 25 เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ โอ้โห เข้าอีกหน่อยดิ เข้าอีกดิ เข้าอีกดิ คือถ้าได้เงียบก็คือเงียบเลยอะ ถ้าได้เงียบคือเงียบเลย ดูดิ ดู ถ้าไม่มาคือต่อกันแบบยาวเลยอะ ไม่มาเลย มันก็เพิ่มเข้ามาอีกแล้วเนี่ย โห ก็ดูนะคะว่า มันเป็นยังไง เรามาเล่นช่วงเวลานี้ มันเป็นยังไงนะ มันจะได้หรือว่ามันจะหมด หรือว่ามันเหมาะกับเวลาไหนอะไรยังไงอย่างนี้อ่ะ คือเจชอบเล่นตอนเช้านะคะ ชอบเล่นตอนเช้าเพราะว่า เจว่ามันกำลังมาดีเลยอะเกม ค่ะ เข้า รีสปินอีกแล้วค่ะ ตอนนี้ โอ้โห ดอกนี้ มาอีก มาอีก โอ้โห ไปอีก เพิ่ม โคตรสวย โคตรสวยอะทุกคน หมดแล้ว เราได้มา 1,400 บาทนะคะ 1,400 บาทรอบนี้ คือตอนนี้ เราเล่นมาเกือบจะ10 นาทีหรือเปล่า แล้วเข้ารีสปินแล้ว4รอบนะคะ เนี่ยมาอีกไหมเนี่ย มาอีกไหม มาอีกแล้วทุกคน เข้าอีกแล้ว โอ้โห เจ๊โคตรชอบเลยว่ะ เข้าอีกแล้วเนี่ย เข้าอีกแล้ว เริ่มที่790นะคะ แล้วมาดูว่าพอมันหมดรอบอะจะได้เท่าไหร่ เริ่มที่790นะโอ้โหรอบนี้ได้400โอ้โหทุกคน ตอนนี้คือแบบ อลังการงานสร้างมาก ถ้าจะเข้าขนาดนี้อ่ะ โอ้โหได้มา 1,300 นึกว่าจะได้เยอะกว่านี้ รอบหมุนฟรีมันไม่เพิ่มมันไม่ค่อยได้เท่าไหร่อ่ะ รอบหมุนอ่ะ ส่วนมากมันจะเพิ่มที่ตัวคูณนะคะ แต่ว่าตัวคูณนี้เจ๊คิดว่ามันแบบ มันเพิ่มได้เร็วมาก เพิ่มเร็วมากจริง โอเค วันนี้ก็ เราก็ได้มา 4,200 นะคะทุกคน จากที่เรามีทุนอยู่ที่ 500 บาท เราได้มา 4,200 ก็ถือว่าโอเคแล้วแหละนะ โอเคทุกคน สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพี่เจนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
I just wanna love who you really are.